สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง พี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดู แคทครับ315ครับ ทีมงานพระแม่ธรณีครับ ทีมงานป๋าทอม อยู่กับแคท 313D2 อีกคันครับ คันนี้ก็จะเป็นของมงคลฟาร์มครับ พอดีทำงานหลวงครับนี่ slope เกือบเสร็จแล้ว กะจะขึ้นมาเคลียร์ดินหน่อยครับ เกิดเหตุไม่คาดคิด <laughs> อ๋อธรรมดาครับช่วงนี้ฝนตกบ้างอะไรบ้างมีขี้เลนขี้ตมด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อเก่าครับตรงนี้ เรียบร้อย ร่วงไปหนึ่งครับ แคท315
กบเองลืมเอง
ฮะ
กบเองลืมเอง
กบเองลืมเอง หูยับ แหม่คันนี้313ครับคันนี้จะเป็น315คันนี้สวยครับ ระบบสมบูรณ์มากครับคันนี้ ป๋าทอมจัดมาล้านนิดๆครับ ได้รถสวยมากเลย แต่คันนี้แกะป้ายแดงครับนี่ ร่วงไปหนึ่ง อันนี้หลุมแรกใช่ไหมนี่ ตั้งแต่ออกมานี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมนี่คันนี้ เดี๋ยวต้องตัดไม้รองครับขุดเลียนออกก่อนตอนนี้สวิงไม่ได้ เดี๋ยวลายหมด กลบเองลืมเอง <laughs> มิดเลยครับ นี่เดินมาจากทางไหนเดินมาทางนู้นเหรอ <laughs> โอ้ข้างล่างนี่เป็นโคลนเลยครับ กลบสระอุ้ยเหม็นเหรอวะ เหม็นไม้เน่า โอ้มันยิ่งไหลลงมาข้างหลังครับ โอ้ไม่โคลนไหลลงมาหรือว่าโคลนไหลลงไปวะ โอ้ มิดลำครับ โดนไปหนึ่งหลุม ตอนนี้ น่าจะดึงอยู่แล้วเมื่อกี้รอบหนึ่งไม่ขึ้นครับ นี่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ไม่นะ โอ้ยเคียวสวยครับให้เคียวสวยซื้อ M100 มาอัดฉีดหน่อย โดบหน่อย ต้องรองไม้ไหมผม ฮะ ไม่ใช่เนี่ยต้องรองไม้ดูไหมเนี่ย เฮ้ยยิ่งจมดิ โอ้เอาไป ให้คนขับด้วย ฮะ อย่าซื้อเองกินเองได้ตัวหน่อย <laughs> ว่าจะมาวันนั้นก็ไม่ได้มาวันที่บอกว่าจะมาน่ะ นู้นเอาไปให้ ใครครับนี่ จันหวยบ่ เบอร์2ครับ โอ้ไม่เห็นไม่เห็น นู่นน้ำมันไปถึงนู่นเนี่ยผม เนี่ยดูอ่ะขุดตรงนี้ออกตรงนี้มันไหลลงไปแล้วนี่ นี่มันยังไหลลงไปด้วยนี่ดูอ่ะ โอ้จริงๆแล้ว313กับ315นี่มันก็ใหญ่กว่ากันเยอะอยู่ด้วยเนาะ ดูหุ่นมันอ่ะ313กับ315มันก็ใหญ่กว่ากันเยอะอยู่ ตัวนี้มันเป็น DL หรือว่าเป็น D2L ไหมตัวนี้ ต้องถามผู้รู้ เอาเสร็จครับ ตัวนี้มันเป็น DL หรือว่า D2L DL ธรรมดาใช่ไหมมันมี D2L ไหม ไม่มีเหรอ ตัวนั้นมันเป็น D2GC ครับ นี่เป็น315 DL ครับ เอ้ามันถึงแข็งแล้วเด็ ดึงขึ้นไหมคันเดียว
ไม่ขึ้น
เออนั่นแหละเมื่อกี้ไม่เห็นขึ้นเลย
ดึงแล้วก้น
ไอ้มันจะไหวไหมล่ะเนี่ย
เอารากไม้นี่ออก
ฮะ ไม่หมุนเลยเหรอ ดูอะเราขุดนี่มันไหลลงมานี่คืนไหม
นี่ไงไปนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวดูไหลลงไป อันนี้โคลนมันไหลมานี่หรือไม่โคลนมันไหลมานี่
รถมันไล่ไปนี่ไง
เออมันหักอยู่นี่ฝั่งนู้นก็ไหลลงมาอีกตักไม่หมดทุกที่หรอก
ไม่น่าจะลงแล้ว มันเป็นทาง
โอ้ปลาหวยอย่าลงมาอีกเด้อ
บางทีบอกว่าจะเอามาอีกคันหนึ่งไหมโอ้พอแล้วไม่ต้องเอามาแล้ว
เดี๋ยวลองดูก่อนมันจะขึ้นไหม เอาช่างตีไปเมื่อกี้บอก
เมื่อกี้นี่ ไปนู่นไป
หลุมแรกตั้งแต่ซื้อมาครับคันนี้ โดนแล้ว <laughs> เอ๊ะพระเอกมาตายตอนจบแต่เนาะ ดูลงลุยโคลนในหนองนี่จนเสร็จไหม ไม่เห็นมีอะไรเลย ตรงนี้โดนหกล้อวางยาแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวต้องรอให้ตักขี้เลนออกครับแล้วก็ ไปตัดไม้อยู่วะลุงทอม ต้องไปตัดไม้ก่อนไหม
วันนี้ต้องเล่นวันนี้ไม่ต้องตัดหรอ
ตักเลนออกแล้วก็ดึงเลยเหรอ เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าจะขึ้นหรือเปล่า เอาใจช่วยครับเอาใจช่วย ทีมงานป้าทอมครับ พระแม่ธรณี เสียท็อป นี่คือผู้บริหารหลัก <laughs> ก็ธรรมดาครับไม่มีใครอยากให้มันจมหรอกเพราะว่าจมก็ อาจจะมี การเสียหายเกิดขึ้นนะครับเนาะ แต่ไม่เสียหายก็ไม่เป็นไรก็ดีไปนะครับเสียเวลาด้วย อุบัติเหตุครับ ธรรมดาครับ อุ้ย ก็มีพลาดกันได้ครับ โอ้ มันจะแข็งไหมน่ะ ทางโน้นเดินไปไม่ได้ครับมีแต่ขี้เลน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันครับว่าจะขึ้นยังไงเนาะเดี๋ยวต้องให้ตักขี้เลนออกก่อนครับอู้นี่ไหลลงไปจากนี่เลยนี่ เยอะอยู่ด้วยนี่ นี่ไงตักไหลลงไปจากนี่เลย ใครมาเนาะ
ข้าง
อ๋อ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวรอดูตอนดึงครับเดี๋ยวตอนนี้ให้ขุดขี้เลนออกก่อนนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
รถจารบี้เลย